เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อเช้าช่วงเช้านะคะ เราได้ทำพิธีบวชนาค โกนผมบวชนาคไปแล้วนะคะ นี่เป็นช่วงเย็นก็จะเป็นพิธีของการเรียกขวัญนาคนะคะ ในวันที่สองของงานบวชตามประเพณีวิถีชุมชนนะคะ งานก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ วันนะคะ วันสุดท้ายคือวันใส่บาตร วันแรกก็จะมีการรวมงานนะคะ วันที่สองซึ่งเป็นวันนี้คือการเอ่อโกนผมบวชนาค แล้วก็เรียกขวัญนาค ส่วนวันที่สามพรุ่งนี้นั้นก็จะเป็นการแห่นาคไปบวชพระนะคะ ส่วนวันที่สี่นั้นก็เป็นการตักบาตร ถืออันเป็นจบกิจกรรมงานบวชตามประเพณี อุปสมหมู่บวชตามประเพณีวิถีชุมชนนะคะ ตอนนี้พี่น้องก็กำลังทำพิธีเรียกขวัญนาคผูกแขนนาคนะคะ ในช่วงตอนเย็นค่ะ ญาติพี่น้องก็จะมาร่วมเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมกับแสดงความยินดีที่ลูกหลานได้บวช ซึ่งเชื่อว่าเป็นการทดแทนบุญคุณบิดามารดาญาติโกโหติกานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเมื่อฟ้อนรำประโคมดนตรีนะคะ พิธีกรรมก็การเรียกขวัญนาคนะคะ ก็เสร็จ อันนี้ยายทวดของเรานะคะ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ นี่เป็นการบวชหลาน นี่ก็เป็นการผูกแขนนาคนะคะ เมื่อเรียกขวัญนาคเสร็จก็จะมีการผูกแขนนาค แล้วก็มีการประโคมดนตรีเป็นกันตรึมพื้นเมืองนะคะ กันตรึมเรียกขวัญนาคของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเจ้าภาพก็ได้จัดหามานะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ ทุกทุกท่านนะคะพี่น้อง